สวัสดีค่ะ เล่นอะไรดีเสริมพัฒนาการทารกวัย หนึ่ง เดือน ทารกในช่วงวัย หนึ่ง เดือนจะใช้เวลาไปกับการนอนประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมง แล้วก็จะตื่นนอนกินนมทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง วันหนึ่งประมาณ แปด ครั้ง ช่วงเวลาที่จะเล่นเสริมพัฒนาการคือเป็นช่วงที่ตื่นขึ้นมาทานนม ถือว่าเป็นเวลาทองเลยค่ะ สามวิธีที่จะแนะนำ หนึ่ง ระหว่างที่ลูกกินนม คุณแม่อาจจะเปิดเพลงคลอเบาๆ หรือคุณแม่อาจจะร้องเพลงให้น้องฟังขณะที่กินนมเพื่อเป็นการพัฒนาการทางด้านการสื่อสาร และก็จะทำให้ลูกคุ้นเคยกับเสียงคุณแม่ วิธีที่สองคืออุ้มออกจากเตียงนอนเพื่อที่จะไปเดินเล่นรอบๆบ้าน เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้กับลูกน้อยด้วย เด็กน้อยก็คล้ายๆกับผู้ใหญ่อะนะคะ การที่นอนอยู่บนเตียงนานๆเบื่อได้เหมือนกัน วิธีที่สามคือการเล่นจ้องหน้าลูกใกล้ๆ แล้วก็ออกห่าง ลูกก็จะมองเห็นเป็นลักษณะสีขาวดำ คือสีดำของผม สีขาวของใบหน้า สีดำ แล้วก็สีขาวของตา การที่จ้องหน้าลูกใกล้ๆ แล้วโยกไปมา ลูกก็จะมองตาม เพราะว่าเด็กชอบที่จะมองหน้าคนที่เคลื่อนไหวมากกว่าสิ่งของ รวมทั้งเป็นการช่วยพัฒนาทางด้านสายตา หวังว่าสามวิธีนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วติดตามคลิปต่อไป บ๊ายบาย